สวัสดีค่ะ ช่อง Love Channel ค่ะ วันนี้คุณแม่นะคะจะมาสอนวิธีการเติมเงินในแอปเป๋าตังค่ะ เป๋าตังคือแอปที่พัฒนาขึ้นโดยธนาคารกรุงไทย เพื่อให้ครอบคลุมต่อการทำธุรกรรมด้านการเงิน ทั้งจ่าย โอน รับ ถือว่าจบได้เพียงแอปเดียวค่ะ โดยใช้แทนเงินสดทำให้ผู้ใช้เกิดความสะดวกสบายค่ะ ส่วน G Wallet คือกระเป๋าเงินออนไลน์ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการชำระสินค้านั่นเองค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะใช้แอปเป๋าตังเราจะต้องตรวจสอบตัวเราเองก่อนว่าเรามีแอปพลิเคชันของธนาคารอื่นๆผูกไว้แล้วหรือไม่นะคะ ซึ่งแอปธนาคาร แอปเป๋าตังและ G Wallet นะคะ ทั้ง 3 อย่างนี้จะเชื่อมโยงกันค่ะ เมื่อดาวน์โหลดแอปเป๋าตังแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ กดเลือกไปที่แอปเป๋าตังค่ะ กดบวกเติมเงินเข้า G Wallet หน้าจอจะขึ้นมามีเลือกธนาคารที่เราต้องการจะเติมเงินนะคะ ของแม่หวานจะเป็นธนาคารกรุงไทยค่ะ แม่หวานเลือกที่ธนาคารกรุงไทยค่ะ แล้วก็เลือกมาที่ด้านล่างนะคะ ก็จะขึ้นเป็นในส่วนของแอปธนาคารกรุงไทยขึ้นมาค่ะ กดคัดลอกค่ะ คัดลอกในส่วนของ G Wallet ID 15 หลักขึ้นมาค่ะ กดคัดลอกเสร็จนะคะ เลื่อนมาด้านล่าง เปิดแอปเพื่อเติมเงินตรงลูกศรสีเขียวค่ะ หน้าจอก็จะขึ้นมาในส่วนของแอปธนาคารกรุงไทย เราก็ใส่รหัสของธนาคารกรุงไทยให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเลือกเติมเงินค่ะ กดไปที่เติมเงินเลย กดมาแล้วจะเป็นลักษณะให้เราวางตรงนี้ เราก็วางรหัส G Wallet 15 หลักตรงนี้เลยค่ะ วางเสร็จแล้วเราก็มาใส่ในส่วนของจำนวนเงินที่เราต้องการจะเติมเงินใน G Wallet ค่ะ แม่หวานยกตัวอย่างอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เสร็จแล้วใส่รหัสเพื่อยืนยันค่ะ เติมเงินแล้ว 50 บาท ก็จะโชว์ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็มีสลิปให้เราได้ยืนยันด้วยได้ดูด้วยนะคะ ลักษณะก็ต้องเข้าไปตรวจเช็คด้วยนะคะในแอปเป๋าตังว่าได้โอนเงินมาจริงหรือเปล่าเนาะค่ะ ก็เข้าแอปเป๋าตังแล้วก็เข้าไปที่ G Wallet ค่ะ ก็จะมีเงิน 50 บาท บวก 150 บาทที่ก่อนหน้านี้แม่หวานได้เติมไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ แล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ